กระเป๋าอะไรครับ
อะไรกัน1237
ร้านไงพี่
มีหนึ่ง สอง
พี่น้องเอ๋ย
ครับ
บอร์ดเขียวขายคนละเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวต้องรอสรุปไอ้นี่ก่อนครับว่ามันกี่คนไง
โอเค
พี่อันดาพี่ หนูนะครับกลับกับพี่อันดานะพี่เดี๋ยวพี่มา ผมว่าเอาซันโกะกลับไปนะพี่แต่ผมเหม่อ
ไปไหนอ่ะ
ไปเคลียร์ของแป๊บนึง ไปเคลียร์บ้านกัน
พี่ด้า
อ่ะ
เอา20
โอเค
รู้ใครอยากตีหรือเปล่า
ผม
คนไหนแล้วบอดเขียวครับ
ดูหน้าตีดูหน้าตี
มาดิมาดิ
2 3 2
ไปข้างบน ไม่ให้พี่ให้ตีทีละคนนะไม่ให้กดพร้อมกันแล้ว
เอาเลย
นี่เหรอ145
เอาตัวไหน
เอาไหนก็ได้
เรียกไงนะ
154อุ้ยพี่เอาของแพงมาเลยโห เปิดก่อน หมดยัง
กดเปิดก่อน
ไซลินใช่ปะ
ใช่ใช่
ติดอยู่แล้วเพราะว่าทรายคู่กับทรายลิงก์
กระเป๋า
1237ฮัลโหลครับ
ทำไมตีมาชีแดงไม่ติดอย่างนี้บ้างวะแม่ง
ครับ ถึงแล้วใช่ไหมครับครับครับเดี๋ยวเอาไปเอาครับ แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงข้ามไปส่งที่แป๊บนึง
พี่กว้างก็ต้องตีบีฮะเพราะว่าบุญกว้าง
A ก็ได้ B ก็ได้อะไรได้หมดติดหมดอะ
ไปสิ ไปเลยไปได้เลย จะตีใบเบมาแล้วเอ้ยจะตีสกูมาแล้ว
ไม่ตี
ก็ไปเลย
บอกไปก่อนเลยมึงอะ
พี่เนี่ยเอาคนโดนดีมาอยู่ด้วยนะ
รู้อยู่ไหนเรียกรู้รู้
ฮะ
มาตีต่อดิ
154มายัง ครบยัง
ครบไหม
เฮ้ย
อ่ะลองกดใหม่
บักอุ้มใครมันให้อุ้มเมื่อกี้วะเนี่ย วุ่นวาย
สไลด์ได้
ไปเรื่องเหตุงอนเลยดูนะ มันดุน้องทำไมอะ
งอนเลย
อุ้มอีกท่าหนึ่งอุ้มอีกท่า
งอนอะไรไร้สาระ
1237ครับ
อืม
ตัวบัคพระโขนง
มันต้อง
ทองได้ไปยัง
ยังไม่ได้เหล็ก
พี่ดา
ได้ทองกล่องหนึ่ง
ไป
ไม่ ดวงไม่ดี
พูดแบบนี้ดวงดีทุกคนดูอย่าง
อันนี้ตีแค่สกุลอย่างเดียวใช่ไหมพี่
ใช่ตีสกุลอย่าง
โอเคไปตกปลาก่อน
เฮ้ยขาดอะไรอ่ะ
เงินแดง
เงินแดงมี101ทอง 100เหล็ก
มายัง มัน
เหล็กเปิดยัง
240เหล็กเปิดแล้ว240
ทอง
เพชรหรือเปล่าพี่
ไม่บีบีเปล่า ตีบีนะ
อ๋ออ๋ออันนี้สกูเบียว
ไซเลนอะไรนะวะ ไอ้บาเรลอะ
แบเรล
บาเรล
บีก็ต้องคู่กับบาบูน่าถูกปะ โยงหมดอะตอนเนี้ย
ตึงจัด1237
บาลูน่า
ทำไมตัวอันดามันวิ่งอย่างนั้นนะ
ตีเลย
ไหนตะกู
Let's go baby.
บาลูน่า
โอ้โห นี่แหละที่ต้องการแค่นี้แหละ
ทำไมตีมาเชไม่ติดมั่งวะพี่
ก็ดูมาเทมาลงให้ปืนนี่แล้วไง
หนึ่งอะไรนะ
1237
งอน้องเห็ดให้หนูด้วยนะ
อ่ะ
ฝากงอหน่อย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหน ตัวที่แพงที่สุดละ
ทีหลังอย่าให้ลูน่าตีเยอะเกินนะเดี๋ยวรวย รวยไม่ไหวอ่ะ
เมื่อวานงานได้อะไรมาบ้างอะ พี่อันดา
A1 C2 เอ้ย A B
B1
ไอโจพายไปส่งค่านี้หน่อยท่าเรือไปดำน้ำละ
A1 B1 C2
ดูปะการังดำน้
อันนั้นระยะครับหมดยัง
ครับหมดแล้วพี่ครับหมดแล้ว
อืม
มันเกินไปปะวะ
นิดนึง
ำโคตร
พี่รู้หยิบ
เฉยๆนะอันเนี้ย
ตึงเลยพี่
ไปหยิบ
อันนี้ไม่ได้แบบดีใจอันนี้เฉยๆมาก
ของตีมาเชต่อเลยพี่แบบพอตีนี้เสร็จปุ๊บหยิบตีมาเชต่อ
เรียกอะไรนะ
1237
เลยพี่รู้ตีมาเชต่อเลยพี่ลุย
จุดลอยเบอร์มาพี่มี CBD ด้วย เบอร์ไม่อยู่กัญชาอยู่กับมัน
ใช้เยอะไหม กัญชา
300 300นิด
ตอมมีเอาที่ตอมก่อนไหมครับ กัญชา
ไม่รีบ
ไม่เราต้องทอมฮะดิ
อ่ะ
ต้องเอาที่ตอมก่อนไหมฮะอย่างนี้ดิ
ฮะเอาที่ตอมก่อนไหมฮะ มันจะหาได้ไงเนี่ยว่าจะกิฟแล้วสวยขนาดนี้
สวยแล้วเหรอนั่น
ใช่ครับ
เฮ้ยลู ตัวตึง
พี่รูวิ่งไปตีมาเชเลยวิ่งไปตีมาเชเลย
พี่ขอของตีมาเช่หน่อยพี่
1 2 3 7พี่ไม่มีมุกกันดิ
หนูมีเอาไหมครับ มี11อันครับ
ไม่เอา
ลองไหมล่ะลอง
ทีเดียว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 
เอาทีหนึ่งไหมอาจจะมา ขอหนึ่งเซต
น้องมีทั้งเซตอะเอาไหมครับ
เอาหนึ่งเซตเลยหนึ่งเซตเซตจุใจ
ครับ
Let's go man อ้าวแล้ว XA อ่ะ
ไหนดิ
อย่าบอกนะจมดิน
น่าจะใช่พี่
ไปเผากันนะพี่
มีคนงั้นเหรอ
พาไปไอ้นี่อีโวมาใครมาอีโวบ้างวะ
พี่ตีถือเปล่า
ไอพี่ถือ
เอาอีโวมาก็ได้ไปไอ้ตี้มันมาคนเดียวปะ หรือมันมากับใครวะ
น่าจะคนเดียว ป้าเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ ป้า เหมือนแบบ
เดี๋ยวนะ ถ้าอย่างนี้เรามีทั้งหมด6ชุด42 ล้าน ถ้าขาย AB ออกตัวละ7 ล้าน42 ล้านอ่ะ